มูฮัมหมัดอาลีได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญด้านกีฬาแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ และยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นนักมวยเฮฟวีเวทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลด้วยสไตล์การชกอันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวการผสมผสานระหว่างความเร็วและพละกำลังอันน่าทึ่งของเขาได้ปฏิวัติให้วงการมวยต้องตกตะลึง มูฮัมหมัดอาลียังได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักมวยรุ่นหลังและอีกมากมายหลายคนที่ต่างก็ยกให้เขาเป็นสุดยอดไอคอนนักชกในดวงใจ นอกจากตำนานความสำเร็จบนสังเวียนอันยิ่งใหญ่แล้ว การแสดงออกด้วยพลังอย่างตรงไปตรงมาของมูฮัมหมัดอาลีก็ได้ทำให้เขาได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีและความมุ่งมั่นในตนเองของชาวแอฟริกันอเมริกันหลายชั่วอายุคน
Think different. Whites can come together
ด้วย อุดมการณ์อันแรงกล้าในฐานะวีรบุรุษผู้กล้าลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของคนผิวดำ
and discuss
ตลอดจนการต่อต้านสงครามและการเรียกร้องให้เกิดสันติภาพที่ต้องแลกมาด้วยการเสียสละ